ปฏิบัติของเราคือยืดแขน จับเชือกให้สั้นลง เด็กน้อยยังบ่เก่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็พา น้องปื้มมาซ้อมกีฬาลูกชายหล่า มาฝึกกีฬาให้ จะให้เดาะตะกร้อโดยใช้เชือกวิธีการของหนุ่มเกษตรนะครับ ก่อนอื่นก็สวัสดีกันคือเก่าครับสวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่าเนาะครับเนาะหนุ่มเกษตรไทกาสิน จะพาน้องปื้มมา ซ้อมกีฬา
ปื้มไปทางไหนอยู่บ่มื้อ
ปื้มจะอยู่บ้านครับ
เต็ดเกาะ เตรียมมาพ่อ
ไอ้ ครูซ้อมก็ไปกินข้าวก่อนมาสั่นพี่น้อง ยื่นแขนออกอย่างนี้นะไม่ต้องยกมันจะปวดแขน จะเอาเท่าไหร่เอา100หรือ50เอา100ครั้งปฏิบัติ
อะไรวะ
เอาเลย
1 2 3 4 5 6
นับด้วย เด็กอนุบาล 3ด้วยพี่น้องนี่ต้องผูกเชือกไว้
7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18
อย่ามาถอยออกไปที่ลูกมันจะโดนพ่อนี่ถอยไปอีก
18 18ไม่รู้18
18แล้ว
18 19 20 21 22 23 24 25 26
วิธีการเนาะวิธีการที่ให้เด็กน้อยชำนาญ
27 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37
ให้เขาลึงขาซะก่อน ถอยไปอีก
37 38 39 39 50
ไว้มันจะรัดอะไรยังไม่ถึงเลยมันจะไป50ได้ไง39แล้วเท่าไหร่
40
นั่นแหละ
40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59
อนุบาล 3 ซ้ายขวาด้วย
67
60
60 61 62 63
วันเดียวได้พี่น้องนี่
64 65 66
ถอยไปมันจะโดนตาพ่อ65
66 67
<laughs>
68 69
วันเดียวได้พี่น้องประคองลูกได้ถือว่าเก่ง
70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89
หัวไว ซ้ายขวา
89
89 90
90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100
เก่งมาก
พ่อคือบอกเอาเสือกมาใส่หน่อย
ยังต้องเดาะให้มันชำนาญขาซะก่อน ให้มันชำนาญขาซะก่อน ค่อยผูก ต่อไปเจ้าขยับให้ สูงขึ้น แล้วก็จะปล่อยเชือก แล้วก็เดาะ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  หนังตีน นี่คือหนังตีนนี่เวลาเล่นหนังตีนอย่างนี้นี่ เอาหนังตีนอย่างนี้เดาะหนังตีนเดาะหนังเท้า ไปลองทำเล่นให้มันถนัดก่อน หายเหนื่อยแล้วก็ทำต่อ ไปเรื่อยๆนั่นแหละให้คล่อง ไม่เกินอาทิตย์หนึ่งน้องปื้มก็จะจับทางลูกได้แล้ว นั่นแหละ มันตะกร้อมันแข็งของตะกร้อของผู้ใหญ่ มันไม่นิ่ม มันต้องใส่ถุงเท้าด้วยต่อไปนะ ต่อไปมันจะเดาะให้สูง ตอนนี้เอาผูกเชือกไว้ก่อนทำให้มันคล่องก่อน มันจะไม่วิ่งหนี จับทางลูกให้ได้ ต่อไปเราก็จะปล่อยเชือก 10 วันถึงปล่อยเชือกได้ ก็จะลองให้เดาะลูก เด็กอนุบาล3พี่น้องเอ้ย ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปื้ม
พ่อเพิ่ม6 ปีแต่ยังเรียนได้6
อนุบาล3 ด้วย
ปีเรียนได้เลย
นะ วิ่งได้ที่เท่าไหร่ลูก เมื่อกี้3 วันที่แล้ววิ่งได้เท่าไหร่
ว่าเลยบ่
วันไหนที่ไปแข่งวิ่งได้ที่เท่าไหร่
ว่าอยู่
บอกด้วย
โรงเรียนมาบ่พ่อ
ครับอยู่โรงเรียน ได้ที่เท่าไหร่
ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่งโอ้โห ปีที่แล้วต่อให้เขาก่อนใช่ไหม ปีที่นี้ปื้มเลยเอาคืนใช่ไหมลูก โอ้เก่งมากเก่งมาก ปีนี้ได้ที่หนึ่งเด้อเพื่อนๆวิ่ง17โรงเรียนได้ที่หนึ่ง ปีที่แล้วต่อให้เขาก่อนเพราะว่าโตไม่ทันเนาะ ปีที่แล้วอยู่ที่อันดับเท่าไหร่ที่โลบ่ <laughs> ปีนี้ได้ที่หนึ่งมาลูก โอ้เก่งมากเลยไปรอต่อหายเหนื่อยแล้วก็ไปทำ วิธีการ ตอนเด็กหน่อยนะครับ เนาะ พรุ่งนี้เอา150เด้อ วันนี้เอา100ผ่านไปแล้ว100ทำให้เก่ง อย่าให้หลุยอย่าให้หลุย ถือว่าหัวไว้เด้อพี่น้องเด้อว่าเด็กหน่อยนี่คือวิธีการฝึกของหนุ่มเกษตรนะครับเพราะว่าหนุ่มเกษตรก็เคย เล่นมาแต่สมัย เรียนมานะครับแต่จะเฮ็ดจังไดเฮาสิชินขาเฮาสิเดาะได้เก่ง เฮาสิจับทางลูกตะกร้อได้ก็ต้องมีวิธีฝึกให้เขานะครับ ถอยหลังออกไปด้วยถือว่า เพิ่งจับลูกตะกร้อเมื่อวานนี้นะครับนี่ แกก็เล่นเมื่อวานกับวันนี้ก็ถือว่าจับทางลูกตะกร้อได้ไวครับ นี่ครับเด็กอนุบาลบ่น่าเชื่อว่าจะ เฮ็ดได้ไวปานนี้นะครับ เพราะว่า เด็กน้อยทั่วไปก็ จับบ่ได้เนาะครับ จับทางบ่ได้เพราะว่าก็ลองเบิ่งแล้วเด็กน้อย ที่มาเล่นนำกันก็จับทางบ่ได้นะครับ เพราะว่าอยู่ในความตั้งใจด้วยอยู่ใน ความขยันด้วยนะครับ นี่ครับอนาคตของชาติต่อไปเด้อเพื่อนๆคลิปนี้หนุ่มเกษตรก็จบไปเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหนุ่มเกษตรไทกาสินนี้ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม สวัสดีครับก่อน <laughs>